ครับผมตอนนี้นะครับผมก็อายุ 30 แล้วนะครับผมก็เป็นคนชอบออกกำลังกายมาก ปกติแล้วก็จะออกกำลังกายประมาณ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์เลย แต่เมื่อประมาณ 1 ปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับตอนที่ผมออกกำลังกายอยู่อยู่ๆก็ปวดท้องมากๆขึ้นมา จนต้องออกไปพักเลยครับ คือต้องบอกเลยว่าผมกลัวการกินไปเลยครับ ตอนเช้าผมกินแค่ขนมปังกับน้ำนิดหน่อย ส่วนตอนกลางคืนก็เป็นกรดไหลย้อนจนทำให้นอนไม่หลับ ก็ออกกำลังกายน้อยลงเลยครับ ไม่กล้าออกกำลังกาย ไม่มีแรง จิตใจก็หดหู่ตามไปด้วยครับ ทีนี้วันหนึ่งนะครับผมก็เล่นโทรศัพท์บังเอิญว่าไปเจอเซมีซึ่งเป็นอาหารเสริมทดแทนมื้ออาหาร ซึ่งเห็นว่ามีการรับรองจากอย.และเทคโนโลยีการผลิต GHP and HACCP จึงตัดสินใจซื้อเลยครับ หลังจากที่ได้รับสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เจอเจ้าตัวผลิตภัณฑ์ของ Zemii นะครับดูสวยมากๆเลย แล้วก็พกพาง่ายเพราะว่าเป็นแบบซองด้วย ซึ่งตรงนี้ผมชอบมากๆเลยครับ เพราะ Zemii เขาแถมแก้ว shake พร้อมสปริงมาให้เราด้วย คือเราสามารถเท Zemii เข้าไปในแก้ว shake แล้วก็เติมน้ำร้อนเขย่าเพียงแค่ 2-3 ครั้ง ก็สามารถละลายได้แล้วครับ ไม่จับตัวเป็นก้อน แถมกลิ่นก็หอมรสชาติก็ดีกินแล้วสดชื่นมากๆครับ ทีนี้พอหลังจากกิน Zemii ผ่านไป 2 สัปดาห์ก็เห็นความแตกต่างเลยครับ จากที่มีอาการแสบร้อนกลางอก เป็นกรดไหลย้อน ตอนนั้นก็คือแทบจะหายเป็นปลิดทิ้งแล้วครับ อย่างตอนเช้าตื่นมาก็ไม่ค่อยปวดท้องแล้ว ตอนออกกำลังกายก็รู้สึกสบายมากขึ้น ซึ่งปกติแล้วก่อนออกกำลังกายผมก็มักจะกิน Zemii ทุกครั้งเลยนะครับ เพราะว่าเป็นอะไรที่ให้พลังงานสูง แล้วก็ไม่หนักท้อง ผมสามารถออกกำลังกายได้เต็ม 90 นาทีโดยไม่พักแล้วก็ไม่ปวดท้องเลยครับ ส่วนตอนกลางคืนนะครับก็นอนสบายไม่มีกรดไหลย้อน เช้ามาก็ตื่นมาสดชื่นสดใสในทุกๆเช้าเลยครับ ทีนี้พอผ่านไป 1 เดือนนะครับ ความรู้สึกของผมคือเหมือนฟื้นคืนชีพเลยครับ จะกินอาหารหนักๆก็ได้ จะกินเผ็ดๆก็ได้ หรือจะกินอาหารทะเลก็คือได้หมดเลยครับ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบ Zemii มากๆเลยนะครับ นั่นก็คือแพ็กเกจของเขาเป็นแบบซอง มีขนาดเล็กสามารถพกพาไปได้ทุกที่ อยากกินตอนไหนก็สามารถกินได้ตอนนั้นเลยครับ และที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยนะครับ นอกจากจะช่วยในเรื่องของกระเพาะของผมแล้ว ยังช่วยให้พลังงานในการทำกิจกรรมของผมอีก ก็ไม่ต้องพึ่งกาแฟหรือเครื่องดื่มชูกำลังอีกต่อไปเลยครับ ตั้งแต่มารู้จักกับ Zemii นะครับ ก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของกระเพาะอาหารอีกต่อไป ทีนี้นะครับจิตใจก็แจ่มใสมากขึ้น สุขภาพก็แข็งแรงมากขึ้น ทุกครั้งที่ออกกำลังกายก็รู้สึกสนุกไม่ต้องกลัวปวดท้องอีกต่อไปเลยครับ